สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอาดอกไม้ป่าสวยๆมาฝากจากนอร์เวย์ค่ะ
ดอกไม้ขึ้นเอง เป็นดอกไม้ที่ไม่ต้องปลูกค่ะ ขึ้นสวยงามมากเลยค่ะ เป็นป่าเลยค่ะ ขึ้นทุกปีโดยไม่ต้องปลูก สวยค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆค่ะเพื่อนๆ เด็ดขึ้นมาดู โอ้ช่อยาวอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะเพื่อนๆ เห็นทุกปีเลยค่ะ ใบเหมือนใบกระเทียมแต่ไม่ใช่นะคะ เหม็นเขียวค่ะ ไม่หอม <laughs> ดมดูแล้วมันเหม็นเขียวค่ะ <laughs> สวยค่ะ ดอกมันเล็กๆน่ารัก เป็นดอกไม้ป่าต่างประเทศค่ะ ดอกไม้ป่าประเทศนอร์เวย์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขึ้นเองทุกปีเลยค่ะ ไม่ตายค่ะ พอหิมะหมดมันก็เริ่มถอดยอดค่ะ ถอดยอดแล้วก็เริ่มถอดดอกออกมาด้วยค่ะ เหลืองสวยเป็นป่าเลยค่ะ ป่าใหญ่ ขึ้นเองธรรมชาติโดยไม่ต้องปลูกเลยค่ะ สวยด้วยค่ะเพื่อนๆ สวยด้วยค่ะ ถ่ายมาให้ชมหัวปีหัวปีมันจะสวยๆอย่างนี้ค่ะ อีกหน่อยก็มีดอกไม้อื่นแซมเข้ามาค่ะ โห เป็นป่ามันเป็นสนามหญ้าเลยค่ะเพื่อนๆ พี่พาไปชมค่ะ โห มันงามค่ะ ใบมันจะคล้ายๆใบกระเทียมเลยนะคะ คล้ายใบกระเทียมค่ะ แต่ต้นไม่มีค่ะ มีแต่ใบค่ะ <laughs> ใบโผล่จากดิน มีแต่ใบไม่มีลำต้น โอ้โห หนาตึ๊บเลยค่ะเพื่อนๆ มันสวย เดินผ่านมาอย่างเงี้ย มันสวยแล้วอดถ่ายไม่ได้ค่ะ ดอกตูมก็มีค่ะ กำลังขึ้นค่ะ โอ้โห เขียวชอุ่ม งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สะออน สะออนดอกไม้ป่านอร์เวย์ค่ะ